นายบุญถาวรปัญญามริโชติได้ออกมาเปิดเผยนิทานเรื่องใหม่ เรื่องสายลับส่ายหน้ากับคุณหญิงจอมมายา นิทานเรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อให้รับรู้ถึงคำว่าแม่ผู้เป็นที่รัก นายบุญถาวรปัญญามริโชติได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า นิทานเรื่องสายลับส่ายหน้ากับคุณหญิงจอมมายาตอนที่ 1ผมมีนิทานเรื่องหนึ่งที่เล่านี้เป็นนิทานที่เขียนและแต่งขึ้นเพื่อเป็นคติเตือนใจกับคนในสังคมเกี่ยวกับความรักความผูกพันระหว่างแม่กับลูกของครอบครัวหนึ่งจึงไม่ใช่เรื่องจริงแต่เป็นนิทานที่แต่งขึ้นเพื่อให้รับรู้ถึงคำว่าแม่ผู้เป็นที่รักที่ได้รับความเดือดร้อนจากการเสียชีวิตของบุตรสาวที่เป็นนางแบบชื่อดังที่สุดของประเทศซึ่งเธอเป็นผู้หญิงที่สวยสง่างามและเป็นบุคคลที่มีประชาชนรักใคร่และมีแฟนคลับติดตามผลงานของเธอเป็นจำนวนมาก นางแบบสาวสวยคนดังมีคุณแม่เป็นคุณหญิงสูงศักดิ์และหน้าตาดีอยู่ในสังคมชั้นสูงของประเทศและเป็นบุคคลที่สง่างามมากๆหากบุคคลใดเข้าใกล้และได้สัมผัสแล้วจะหลงรักและหลงไหลเนื่องจากคุณหญิงเจ้ามายาเป็นคนที่พูดจาไพเราะเสนาะหูหรือพูดง่ายๆพูดจาดีท่าทางของท่านเป็นผู้หญิงที่แสนสวยซื่อตรงไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอันใดวงเล็บความจริงอาจไม่มีใครรู้ นิทานเรื่องนี้มีอยู่ว่านางแบบชื่อดังได้ไปทำงานโปรโมทสินค้าหรือรีวิวสินค้าให้กับเพื่อนคนหนึ่งและภายหลังเลิกงานก็ได้มีเพื่อนสนิทชักชวนไปท่องเที่ยวต่อกับเพื่อนๆผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนรู้จักพาไปเที่ยวผ่อนคลายด้วยการนั่งล่องเรือท่องเที่ยวในแม่น้ำกลางเมืองกับเพื่อนๆจึงมีการดื่มกินเหล้าเมายากันตามปกติของกลุ่มนางแบบดาราและต่อมานางแบบคนดังก็ได้รับอุบัติเหตุตกเรือเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำในการเสียชีวิตและตกเป็นข่าวใหญ่โด่งดังไปทั่วโลกที่ประชาคมโลกได้รับชมการเสนอข่าวในอุบัติเหตุการตกเรือเสียชีวิตอย่างกระทันหันและมีเงื่อนงำที่ประชาชนเฝ้ารอการติดตามค้นหาความจริงในการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำดังกล่าวอย่างใจจดใจจ่อณประเทศมองโกเลียซึ่งเป็นดินแดนแห่งหนึ่งที่หลายๆคนในโลกเคยใฝ่ฝันอยากไปเที่ยวและไปพักผ่อนเพราะได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติที่สวยสดงดงามและเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยแหล่งการท่องเที่ยวมากมายจึงเหมาะสมอย่างมากกับการค้าขายและการลงทุนของต่างประเทศ แต่ด้วยประเทศดังกล่าวมีปัญหาในความไม่แน่นอนทางการเมืองและสังคม จึงทำให้เกิดประสบปัญหาในเสถียรภาพทางการเมืองมาโดยตลอด เพราะว่าเกิดจากการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นอำนาจทางการเมืองกันมาโดยตลอด ของบุคคลชั้นสูงของสังคมของประเทศ มองโกเลียซึ่งเป็นสาธารณรัฐ ซึ่งมีประธานาธิบดีเป็นประมุขที่ใช้ระบบประธานาธิบดีเป็นศูนย์กลางทางอำนาจที่ประมุขมาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่เป็นผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยตรง เลือกประธานาธิบดีคนใหม่เป็นประมุขของประเทศชื่อว่าจอห์นโรเจอร์แลนด์ และในขณะเดียวกันก็มีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชื่อว่าแจ็คเกอร์ลีเป็นผู้บังคับสูงสุดของตำรวจที่มีอำนาจบริหารจัดการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศดังกล่าวเมื่อต้นปีค.ศ. 2022 ได้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้นในประเทศมองโกเลียเกี่ยวกับอุบัติเหตุนางแบบสาวชื่อดังตกเรือเสียชีวิต และศพได้จมน้ำหายไปหาศพไม่เจอและเกิดความวุ่นวายอย่างมากมายจึงกลายเป็นข่าวที่มีประชาชนสงสัยในการเสียชีวิตของนางแบบชื่อดังอย่างมาก ในเวลาเดียวกันในระหว่างนั้นก็ได้มีหน่วยงานราชการทีมกู้ภัยประชาชนทั่วไป ได้ร่วมกับอาสาสมัครร่วมแรงร่วมใจติดตามและค้นหาศพหรือร่างอันไร้วิญญาณของนางแบบสาวชื่อดังอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไร้ผลไม่เจอจนเวลาผ่านพ้นไปเป็นเวลากว่า1 วันก็ยังหาไม่เจอทำให้ข่าวดังกล่าวเป็นที่สนใจของประชาชนในประเทศและต่างประเทศเป็นอย่างมากในเวลาเดียวกันก็มีบรรดาหมอผีไสยศาสตร์เวทมนต์ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นมากมายว่าจะเจอศพนางแบบชื่อดังที่ไหน และวันเวลาที่ไหนเพื่อช่วยเหลืออีกทางหนึ่ง ในระหว่างนั้นก็ได้มีนักการเมืองชื่อดังคนหนึ่งของประเทศมองโกเลียชื่อว่า เดมบัน007กับพวกประกาศตัวเองเพื่อขออาสาสมัครช่วยเหลือคุณหญิงจอมมายาค้นหาศพของบุตรสาวตัวเองและสาเหตุการตายด้วยการร่วมกันกับประชาชนจำนวนมากในการติดตามค้นหาศพร่วมกันกับประชาชน และยังมีชมรมช่วยเหลือประชาชนที่มีประธานชมรมชื่อว่าโคนันจังเป็นผู้ดูแลชมรมดังกล่าวโคนันจังเป็นนักสืบสวนสอบสวนเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญอย่างมากของเมืองหลวงมองโกเลียและเป็นชมรมที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนโดยตลอดจนเป็นที่ได้รับการยอมรับของประชาชนในประเทศ แล้วก็ผ่านพ้นไปอีก1 วันจนไม่เจอศพจนเวลาล่วงเลยเข้าสู่วันที่2ก็เจอศพร่างอันไร้วิญญาณของนางแบบสาวชื่อดัง ทุกคนในประเทศให้ความสนใจในการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำดังกล่าว ต่างก็วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา และภายหลังค้นหาศพเจอ ก็ปรากฏว่าสภาพศพของนางแบบที่ค้นเจอ มีร่องรอยบาดแผลถูกทำร้ายร่างกาย แต่เพื่อนๆของนางแบบชื่อดังที่อยู่บนเรือในขณะที่นางแบบชื่อดังตกเรือ ให้การขัดแย้งกับความเป็นจริงต่อตำรวจ และในขณะเดียวกัน ตำรวจก็สรุปสำนวนคดีการตายที่ขัดแย้งกับความรู้สึกของประชาชน จนนำไปสู่การค้นหาความจริง ในการเสียชีวิตของนางแบบสาวชื่อดัง และเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่านิทานในเรื่องนี้ สายลับส่ายหน้ากับคุณหญิงจอมมายา ความรักความผูกพันในความเป็นมารดากับนางแบบสาวชื่อดัง ซึ่งเป็นลูก และความวุ่นวายของสายลับ และนักการเมืองคนดังที่เข้าไปเกี่ยวข้อง และพัวพันกับคุณหญิงแม่จอมมารยาจะเป็นอย่างไร และยังมีความมันที่จะต้องเล่าให้ฟังอีกหลายตอนมาก เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นเพียงนิทานที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงและเป็นอุทาหรณ์สอนใจของบทบาทของคุณแม่ที่มีต่อบุตรสาว ว่าเมื่อลูกสาวเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ และคุณแม่จะต้องเจออะไรจากความตายของบุตรสาวสุดที่รัก และความเลวร้ายของวงการตำรวจที่ไร้ซึ่งความซื่อตรง และความเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ และบทบาทของวงการนักกฎหมาย หรือทนายความที่ออกมาแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน เพื่อที่จะเข้ามาทำงานคดีดังกล่าว ให้กับคุณหญิงจอมมายาและเพื่อนๆที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดอาญาในการช่วยเหลือทางคดี ซึ่งมีทนายความหลายกลุ่มหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้อง และเกิดความวุ่นวายถึงการแย่งคดีกัน จนเป็นเหตุทำให้เกิดความเสียหายของวงการทนายความ และในการเข้าถึงความจริงและความยุติธรรม ในการค้นหาสาเหตุการตายอย่างแท้จริงของนางแบบสาวชื่อดัง ว่าจะมีความวุ่นวายขนาดไหนเพียงใด จนเป็นเหตุทำให้เกิดการฟ้องร้องคดีความกันอุตลุดมากมาย และยังมีบทบาทและหน้าที่ของสายลับส่ายหน้า โคนันจัง ที่พากันออกมาช่วยเหลือคุณหญิงจอมมายา เช่นเดียวกับทุกๆคน ออกมาทำงานด้วยจิตวิญญาณอาสาสมัคร เพื่อช่วยเหลือโดยไม่คิดแสวงหาผลประโยชน์ใดๆ ในการเสียชีวิตการตกเรือดังกล่าว แต่จะต้องเจอกับอะไรบ้าง วงเล็บ ผมรับรองความมัน นายบุญถาวรยังได้กล่าวอีกด้วยว่า นิทานเรื่องนี้เล่าให้เห็นถึงความแตกต่างและความเป็นจริงของสังคมของประเทศมองโกเลียว่าบางครั้งการทุ่มเททำงานให้การช่วยเหลือสังคมก็ดีเหมือนกันแต่ก็ต้องดูด้วยว่ามันเกี่ยวข้องกับประชาชนเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือไม่อย่างไร แม้ว่าสังคมที่เราอยู่จะมีการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายของผู้บังคับใช้กฎหมายหรือการละเลยต่อหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตก็ตาม เราควรดูว่าสังคมของประเทศที่เราอยู่นั้นเต็มไปด้วยอะไรนักการเมืองชั่วและข้าราชการชั่วมากมายเราควรจะกระทำหรือไม่เพื่อมิให้เกิดความวุ่นวายในสังคม แม้ว่าการเสียชีวิตของนางแบบสาวจะเป็นฆาตกรรมอำพรางในสาเหตุการตายหรือไม่แม้ว่าผู้เกี่ยวข้องจะรู้ความจริงว่าเป็นอย่างไรก็ตามบุคคลต่างๆก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบและรอบด้านยิ่งนักในการค้นหาความจริงเพราะว่ามันมีเงื่อนงำที่มีกลุ่มคนบางคนกำลังใช้การตายหรือการเสียชีวิตของนางแบบสาวคนดัง เข้าไปแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตนเองกับบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรวงเล็บนิทานนะครับ รอติดตามนิทานสายลับส่ายหน้ากับคุณหญิงจอมมายาในตอนต่อไปเร็วๆนี้